สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณลูกค้าดีๆ ที่ลูกค้านำ Honda City ปี 2021 ตัว Fastback รุ่น RS นะครับ มาติดเป็นตัวของชุด RS Sport นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับจะเน้นไปทางด้านสีดำตัดแดงเพื่อเพิ่มดีไซน์สปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ รวมไปถึงนะครับทั้งคันนะครับเขาใช้การสีดำตัดแดงในการแต่งทำให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้ว่า จะเอาตัวของไฟไหม ถ้าเพิ่มไฟก็ได้นะครับ หรือจะเอาแบบไม่มีไฟก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ โดยการใช้ก้านเดิมของตัวรถนะครับ กดไปที่ไฟหรี่นะครับ ก็จะขึ้นเลย ปุ๊บอย่างนี้ ไฟหรี่ เรียบร้อยนะครับ พอแบบนี้นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟคล้ายๆไฟ daylight นะครับ ช่วยในการขับในพื้นที่มืดนะครับ หรือแม้กระทั่งอยู่ใต้ร่มไม้มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนงานติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับ งานติดตั้งเนี่ย สำคัญมากๆก็คือต้องมียางในการกันรอยตรงนี้นะครับทำให้ตัวของสเกิร์ตนะครับแล้วก็ตัวของตัวรถนะครับ ไม่กระทบกัน2นะครับ สีในการทำเราใช้สีอะไร เราใช้รหัสสีของคู่ตัวรถในการทำพื้นฐานของสีออกมา จะใกล้เคียงถึง 98% นะครับ โอเคครับ ส่วนการยึดติดนะครับ เราจะใช้ น็อตยึดตรงนี้นะครับ ส่วนสีนะครับ แรกๆ งานไฟเบอร์ สีเขาจะทำให้สว่างกว่ากันเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราใช้งานไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งหรือ 2 สัปดาห์นะครับ สีมันจะค่อยๆเข้มขึ้น จะทำให้กลมกลืนกับสีของตัวรถนะครับ แบบนั้นเลย เนี่ยครับสำหรับชิ้นข้างก็เน้นดีไซน์สปอร์ต เช่นเคยนะครับ ก็คือเน้นดำตัดแดงแบบนี้เลยสำหรับตัว 5 ประตูนะครับ ข้างๆจะอยู่ในลักษณะนี้ ผมว่าสวยลงตัวเนาะดูไม่โดดเด่น ดูโดดเด่นแต่เรียบง่ายนะครับ สำหรับข้างหลังลูกค้า request มากๆครับ ว่าอยากได้ท่อคู่ เราก็เลยจัดท่อคู่ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ ชิ้นหลังใกล้ๆก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทั้ง4ท่อจะเป็นท่อหลอกทั้งหมดนะครับ ไม่มีท่อจริงเลย ท่อจริงอยู่ไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ท่อจริงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือท่อจริงเนี่ยไม่ต้องติดปลายท่อเสริม เป็นเพราะว่าตัวของท่อจริงเนี่ย มีการก้มต่ำของท่ออยู่แล้วนะครับทำให้ควันนะไม่โดนตัวของตัวสเกิร์ต อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษของรถนั่นเองนะครับ พออยู่ตรงๆนะครับ นอกจากชิ้นหลังแล้วมีอะไรอีกนะครับ นอกจากชิ้นหลังแล้วจะมีตัวของสปอยเลอร์นะครับ งานตรงรุ่นแบบนี้เลย เนี่ยครับ ไฟเบรกเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ครอบทับไปเลย สำหรับตัวนี้นะครับมีคนถามเยอะมากๆว่าเจาะไหมสำหรับยุรุ่นนี้เลยนะไม่เจาะ ใช้กาวติดอย่างเดียวเนาะ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมาก